ฉันร่ำรวยขึ้น ทุกวัน ทุกนาที ฉันมั่งมีขึ้น ทุกที่ทุกกิจการงาน ฉันมีความสุขขึ้น ทุกลมหายใจในชีวิตนี้ ฉันร่ำรวยขึ้น ทุกวัน ฉันมั่งคั่งขึ้น ทุกวินาที ฉันมีความสุขขึ้น ทุกลมหายใจ ฉันเป็นคนโชคดีมาก โชคดีที่สุดในโลก ฉันร่ำรวยขึ้นในทุกๆวัน ฉันมีเงินมากเกินพอเสมอตลอดเวลา ฉันเปิดรับเงินจำนวนมากมายมหาศาล เงินมาหาฉันจากทุกทิศทุกทาง ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือแล้ว เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายแล้ว ฉันรู้สึกขอบคุณ และสำนึกรู้คุณต่อความมั่งคั่งร่ำรวยในชีวิตของฉันแล้ว ฉันสำเร็จแล้ว ฉันสมปรารถนาแล้ว ความปรารถนาของฉันเป็นจริงแล้ว ขอบคุณ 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 ฉันร่ำรวยขึ้น ทุกวัน ทุกนาที ฉันมั่งมีขึ้น ทุกที่ทุกกิจการงาน ฉันมีความสุขขึ้น ทุกลมหายใจในชีวิตนี้ ฉันร่ำรวยขึ้น ทุกวัน ฉันมั่งคั่งขึ้น ทุกวินาที ฉันมีความสุขขึ้น ทุกลมหายใจ ฉันเป็นคนโชคดีมาก โชคดีที่สุดในโลก ฉันร่ำรวยขึ้นในทุกๆวัน ฉันมีเงินมากเกินพอเสมอตลอดเวลา ฉันเปิดรับเงินจำนวนมากมายมหาศาล เงินมาหาฉันจากทุกทิศทุกทาง ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือแล้ว เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายแล้ว ฉันรู้สึกขอบคุณ และสำนึกรู้คุณต่อความมั่งคั่งร่ำรวยในชีวิตของฉันแล้ว ฉันสำเร็จแล้ว ฉันสมปรารถนาแล้ว ความปรารถนาของฉันเป็นจริงแล้ว ขอบคุณ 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 ฉันร่ำรวยขึ้น ทุกวัน ทุกนาที ฉันมั่งมีขึ้น ทุกที่ทุกกิจการงาน ฉันมีความสุขขึ้น ทุกลมหายใจในชีวิตนี้ ฉันร่ำรวยขึ้น ทุกวัน ฉันมั่งคั่งขึ้น ทุกวินาที ฉันมีความสุขขึ้น ทุกลมหายใจ ฉันเป็นคนโชคดีมาก โชคดีที่สุดในโลก ฉันร่ำรวยขึ้นในทุกๆวัน ฉันมีเงินมากเกินพอเสมอตลอดเวลา ฉันเปิดรับเงินจำนวนมากมายมหาศาล เงินมาหาฉันจากทุกทิศทุกทาง ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือแล้ว เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายแล้ว ฉันรู้สึกขอบคุณ และสำนึกรู้คุณต่อความมั่งคั่งร่ำรวยในชีวิตของฉันแล้ว ฉันสำเร็จแล้ว ฉันสมปรารถนาแล้ว ความปรารถนาของฉันเป็นจริงแล้ว ขอบคุณ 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 ฉันร่ำรวยขึ้น ทุกวัน ทุกนาที ฉันมั่งมีขึ้น ทุกที่ทุกกิจการงาน ฉันมีความสุขขึ้น ทุกลมหายใจในชีวิตนี้ ฉันร่ำรวยขึ้น ทุกวัน ฉันมั่งคั่งขึ้น ทุกวินาที ฉันมีความสุขขึ้น ทุกลมหายใจ ฉันเป็นคนโชคดีมาก โชคดีที่สุดในโลก ฉันร่ำรวยขึ้นในทุกๆวัน ฉันมีเงินมากเกินพอเสมอตลอดเวลา ฉันเปิดรับเงินจำนวนมากมายมหาศาล เงินมาหาฉันจากทุกทิศทุกทาง ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือแล้ว เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายแล้ว ฉันรู้สึกขอบคุณ และสำนึกรู้คุณต่อความมั่งคั่งร่ำรวยในชีวิตของฉันแล้ว ฉันสำเร็จแล้ว ฉันสมปรารถนาแล้ว ความปรารถนาของฉันเป็นจริงแล้ว ขอบคุณ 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 ฉันร่ำรวยขึ้น ทุกวัน ทุกนาที ฉันมั่งมีขึ้น ทุกที่ทุกกิจการงาน ฉันมีความสุขขึ้น ทุกลมหายใจในชีวิตนี้ ฉันร่ำรวยขึ้น ทุกวัน ฉันมั่งคั่งขึ้น ทุกวินาที ฉันมีความสุขขึ้น ทุกลมหายใจ ฉันเป็นคนโชคดีมาก โชคดีที่สุดในโลก ฉันร่ำรวยขึ้นในทุกๆวัน ฉันมีเงินมากเกินพอเสมอตลอดเวลา ฉันเปิดรับเงินจำนวนมากมายมหาศาล เงินมาหาฉันจากทุกทิศทุกทาง ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือแล้ว เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายแล้ว ฉันรู้สึกขอบคุณ และสำนึกรู้คุณต่อความมั่งคั่งร่ำรวยในชีวิตของฉันแล้ว ฉันสำเร็จแล้ว ฉันสมปรารถนาแล้ว ความปรารถนาของฉันเป็นจริงแล้ว ขอบคุณ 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 ฉันร่ำรวยขึ้น ทุกวัน ทุกนาที ฉันมั่งมีขึ้น ทุกที่ทุกกิจการงาน ฉันมีความสุขขึ้น ทุกลมหายใจในชีวิตนี้ ฉันร่ำรวยขึ้น ทุกวัน ฉันมั่งคั่งขึ้น ทุกวินาที ฉันมีความสุขขึ้น ทุกลมหายใจ ฉันเป็นคนโชคดีมาก โชคดีที่สุดในโลก ฉันร่ำรวยขึ้นในทุกๆวัน ฉันมีเงินมากเกินพอเสมอตลอดเวลา ฉันเปิดรับเงินจำนวนมากมายมหาศาล เงินมาหาฉันจากทุกทิศทุกทาง ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือแล้ว เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายแล้ว ฉันรู้สึกขอบคุณ และสำนึกรู้คุณต่อความมั่งคั่งร่ำรวยในชีวิตของฉันแล้ว ฉันสำเร็จแล้ว ฉันสมปรารถนาแล้ว ความปรารถนาของฉันเป็นจริงแล้ว ขอบคุณ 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 ฉันร่ำรวยขึ้น ทุกวัน ทุกนาที ฉันมั่งมีขึ้น ทุกที่ทุกกิจการงาน ฉันมีความสุขขึ้น ทุกลมหายใจในชีวิตนี้ ฉันร่ำรวยขึ้น ทุกวัน ฉันมั่งคั่งขึ้น ทุกวินาที ฉันมีความสุขขึ้น ทุกลมหายใจ ฉันเป็นคนโชคดีมาก โชคดีที่สุดในโลก ฉันร่ำรวยขึ้นในทุกๆวัน ฉันมีเงินมากเกินพอเสมอตลอดเวลา ฉันเปิดรับเงินจำนวนมากมายมหาศาล เงินมาหาฉันจากทุกทิศทุกทาง ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือแล้ว เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายแล้ว ฉันรู้สึกขอบคุณ และสำนึกรู้คุณต่อความมั่งคั่งร่ำรวยในชีวิตของฉันแล้ว ฉันสำเร็จแล้ว ฉันสมปรารถนาแล้ว ความปรารถนาของฉันเป็นจริงแล้ว ขอบคุณ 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 ฉันร่ำรวยขึ้น ทุกวัน ทุกนาที ฉันมั่งมีขึ้น ทุกที่ทุกกิจการงาน ฉันมีความสุขขึ้น ทุกลมหายใจในชีวิตนี้ ฉันร่ำรวยขึ้น ทุกวัน ฉันมั่งคั่งขึ้น ทุกวินาที ฉันมีความสุขขึ้น ทุกลมหายใจ ฉันเป็นคนโชคดีมาก โชคดีที่สุดในโลก ฉันร่ำรวยขึ้นในทุกๆวัน ฉันมีเงินมากเกินพอเสมอตลอดเวลา ฉันเปิดรับเงินจำนวนมากมายมหาศาล เงินมาหาฉันจากทุกทิศทุกทาง ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือแล้ว เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายแล้ว ฉันรู้สึกขอบคุณ และสำนึกรู้คุณต่อความมั่งคั่งร่ำรวยในชีวิตของฉันแล้ว ฉันสำเร็จแล้ว ฉันสมปรารถนาแล้ว ความปรารถนาของฉันเป็นจริงแล้ว ขอบคุณ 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 ฉันร่ำรวยขึ้น ทุกวัน ทุกนาที ฉันมั่งมีขึ้น ทุกที่ทุกกิจการงาน ฉันมีความสุขขึ้น ทุกลมหายใจในชีวิตนี้ ฉันร่ำรวยขึ้น ทุกวัน ฉันมั่งคั่งขึ้น ทุกวินาที ฉันมีความสุขขึ้น ทุกลมหายใจ ฉันเป็นคนโชคดีมาก โชคดีที่สุดในโลก ฉันร่ำรวยขึ้นในทุกๆวัน ฉันมีเงินมากเกินพอเสมอตลอดเวลา ฉันเปิดรับเงินจำนวนมากมายมหาศาล เงินมาหาฉันจากทุกทิศทุกทาง ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือแล้ว เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายแล้ว ฉันรู้สึกขอบคุณ และสำนึกรู้คุณต่อความมั่งคั่งร่ำรวยในชีวิตของฉันแล้ว ฉันสำเร็จแล้ว ฉันสมปรารถนาแล้ว ความปรารถนาของฉันเป็นจริงแล้ว ขอบคุณ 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 ฉันร่ำรวยขึ้น ทุกวัน ทุกนาที ฉันมั่งมีขึ้น ทุกที่ทุกกิจการงาน ฉันมีความสุขขึ้น ทุกลมหายใจในชีวิตนี้ ฉันร่ำรวยขึ้น ทุกวัน ฉันมั่งคั่งขึ้น ทุกวินาที ฉันมีความสุขขึ้น ทุกลมหายใจ ฉันเป็นคนโชคดีมาก โชคดีที่สุดในโลก ฉันร่ำรวยขึ้นในทุกๆวัน ฉันมีเงินมากเกินพอเสมอตลอดเวลา ฉันเปิดรับเงินจำนวนมากมายมหาศาล เงินมาหาฉันจากทุกทิศทุกทาง ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือแล้ว เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายแล้ว ฉันรู้สึกขอบคุณ และสำนึกรู้คุณต่อความมั่งคั่งร่ำรวยในชีวิตของฉันแล้ว ฉันสำเร็จแล้ว ฉันสมปรารถนาแล้ว ความปรารถนาของฉันเป็นจริงแล้ว ขอบคุณ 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 ฉันร่ำรวยขึ้น ทุกวัน ทุกนาที ฉันมั่งมีขึ้น ทุกที่ทุกกิจการงาน ฉันมีความสุขขึ้น ทุกลมหายใจในชีวิตนี้ ฉันร่ำรวยขึ้น ทุกวัน ฉันมั่งคั่งขึ้น ทุกวินาที ฉันมีความสุขขึ้น ทุกลมหายใจ ฉันเป็นคนโชคดีมาก โชคดีที่สุดในโลก ฉันร่ำรวยขึ้นในทุกๆวัน ฉันมีเงินมากเกินพอเสมอตลอดเวลา ฉันเปิดรับเงินจำนวนมากมายมหาศาล เงินมาหาฉันจากทุกทิศทุกทาง ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือแล้ว เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายแล้ว ฉันรู้สึกขอบคุณ และสำนึกรู้คุณต่อความมั่งคั่งร่ำรวยในชีวิตของฉันแล้ว ฉันสำเร็จแล้ว ฉันสมปรารถนาแล้ว ความปรารถนาของฉันเป็นจริงแล้ว ขอบคุณ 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 ฉันร่ำรวยขึ้น ทุกวัน ทุกนาที ฉันมั่งมีขึ้น ทุกที่ทุกกิจการงาน ฉันมีความสุขขึ้น ทุกลมหายใจในชีวิตนี้ ฉันร่ำรวยขึ้น ทุกวัน ฉันมั่งคั่งขึ้น ทุกวินาที ฉันมีความสุขขึ้น ทุกลมหายใจ ฉันเป็นคนโชคดีมาก โชคดีที่สุดในโลก ฉันร่ำรวยขึ้นในทุกๆวัน ฉันมีเงินมากเกินพอเสมอตลอดเวลา ฉันเปิดรับเงินจำนวนมากมายมหาศาล เงินมาหาฉันจากทุกทิศทุกทาง ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือแล้ว เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายแล้ว ฉันรู้สึกขอบคุณ และสำนึกรู้คุณต่อความมั่งคั่งร่ำรวยในชีวิตของฉันแล้ว ฉันสำเร็จแล้ว ฉันสมปรารถนาแล้ว ความปรารถนาของฉันเป็นจริงแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ